คิดอย่างไรอ่านก่อน จงใช้สมมูลเชิงตรรกศาสตร์ เพื่อแสดงว่าไอเนี่ยสมมูลกับไอ้นั่น โอ้ ข้อนี้ยากอ่ะเดี๋ยวนะขอไปดูข้อ3ก่อนเผื่อข้อ3ง่ายกว่า ข้อ3โดยไม่ต้องใช้ตารางค่าความจริงจงแสดงการตรวจสอบว่าเป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่ข้อ3ง่ายกว่าทำข้อ3ก่อนได้ไหม <laughs> ขอทำข้อ3ก่อนแล้วเดี๋ยวเอาเวลาที่เหลือทั้งหมดไปทำข้อ2นะฮะข้อ3ง่ายกว่า ทีนี้ข้อ3บังคับเท็จนะฮะบังคับเท็จของ ไอ้เรื่องนี้มันมี2กรณีต้องแบ่ง2กรณีครับ อันนี้ก็เหมือนง่ายแต่ว่าจริงๆก็ไม่ง่ายว่ะ ไม่เป็นไรพี่ทำให้ แบ่ง2กรณีคือ P แล้ว ก้อน Q หรือ R อ๋อพี่รู้แล้ว พี่ไม่บังคับเท็จดีกว่าพี่ใช้ พิสูจน์ด้วยสมมูลดีกว่า ตอนน้องทำข้อนี้น้องทำด้วยวิธีไหน
เออ ก็ แบบก็ลองแทนเป็น ลองแทนว่า R ลองแทนว่าคือแบบว่าให้มันเป็น false ก็คือเราก็ลอง เอา R ครึ่งแรกเป็น true ครึ่งหลังเป็น false
โอเค แล้วน้องได้คิดอีกกรณีหนึ่งไหมคือให้ครึ่งแรกเป็น false และครึ่งหลังเป็น true
ไม่ได้คิดนะเพราะว่าคือบอกว่ามันเป็นตั้งแต่แรก
อ๋อกรณีแรกก็เจอเลยว่ามันไม่ยอมหรือว่ามันยอม
ว่ามันไม่ยอม
อ่ะมันไม่ยอมน้องต้องคิดอีกกรณีหนึ่งด้วยสิ ใช่เปล่า คิดไม่ครบ ระวังนะจะผิดอ่ะ ต้องคิดทั้งสองกรณีนะครับถ้ามันไม่ยอมอ่ะแต่ถ้าเกิดว่ามันยอม ก็ไม่ต้องคิดอีกกรณีหนึ่งงงไหม
ไม่งง
ไม่งงนะคือมันมีสองกรณีใช่ป่ะคือกรณีที่มันเป็นจริง แล้วเท็จใช่ไหมครับ กับกรณีที่มันเป็นเท็จ โทษที กรณีที่มันเป็นเท็จ ก็ต่อเมื่อจริง นะฮะ ปรากฏว่าน้องคิดอันแรกแล้วมันไม่ยอม ไม่ยอมก็คือเป็นสัจจนิรันดร์นั่นแหละแต่ว่าเฉพาะอันแรกไง <laughs> น้องต้องคิดอันหลังด้วย ถูกไหมอันเนี้ยยังไม่ได้คิดใช่ป่ะอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ขอเสนออีกวิธีหนึ่งครับ ไม่รู้ว่าเขาสอนเราหรือเปล่า หรือเขาอาจจะสอนแต่ว่าเป็นจังหวะที่เราฟังไม่ทันอะไรเงี้ย ในการพิสูจน์ สัจจนิรันดร์ของเครื่องหมายก็ต่อเมื่อครับมันพิสูจน์ได้ง่ายกว่าการบังคับเท็จ ด้วยวิธีที่ บอกว่าข้างหน้ากับข้างหลังสมมูลกันครับ เพราะเรารู้ว่า ถ้าเป็นเครื่องหมายก็ต่อเมื่อใช่ปะจะเป็นจริงเมื่อไหร่ฮะเมื่อข้างหน้ากับข้างหลังมีค่าความจริงเท่ากันถ้ามันสมมูลกันก็แปลว่ามันมีค่าความจริงเท่ากันเพราะนั้นถ้าพี่พิสูจน์ได้ว่ามันสมมูลกัน พี่ก็บอกได้ว่าเป็นสัจจนิรันดร์ทันไหม
อ่ะ
ดังนั้นพี่จะพิสูจน์ว่ามันสมมูลกัน P แล้ว P แล้วก็นะ Q หรือ R นะครับ สมมูลกับใช่ป่ะพี่ขอเปลี่ยนเครื่องหมายเลยนะ P แล้ว Q หรือ R ครับ โอเค เรียบร้อย
อ่ะ
มาเราใช้กฎอะไรดีข้อแรก
เอาเป็น false false R ข้างหน้าแล้วก็ R หลังเป็น true ก็ได้
เดี๋ยวน้องไม่เอา true false แล้วไม่บังคับเท็จแล้วเราจะคิดสมมูลคิดสมมูลมันมีกฎอยู่ประมาณ10ข้อ
อ๋อ
ใช้กฎอะไรดีถ้าแล้ว
นะฮะ
นอนหน้าหรือหลังใช่ป่ะ กฎนี้มันชื่อว่าอะไรนะ
เอาหน้า
เนี่ย not p หรือก้อนหลังเนี่ย q หรือ r จำได้ป่ะ สูตรอะใช้สูตร
ขอ พอเลย
พี่โทษทีพี่พูดว่ากฎใช่ไหมน้องจะงงใช้สูตรนะฮะ อ่ะพี่ขอใช้สูตรนะก็คือ not p หรือ q หรือ r โอเคไหม
อ่ะ
อ่ะพี่ใช้สูตรอะไรต่อดี เปลี่ยนกลุ่ม
อ่าฮะ
นะเปลี่ยนกลุ่ม not p หรือ q หรือ r not p หรือ q หรือ r สรุปว่าหน้าตาเหมือนกันเด๊ะเลยสมมูลไหม
ส่ง
เป็นสัจจนิรันดร์ ง่ายกว่าป่ะ
ง่ายกว่า
<laughs> นะง่ายกว่านี่คือเหตุผลที่เขาพาเราเรียนเรื่อง ไอ้นั่นอะ เรียนเรื่องไอ้ สูตรสมมูลอะกฎการสมมูลอะ10ข้อนั่นอะ กี่ข้อวะ ประมาณ10ข้อใช่ไหม เนาะ